สวัสดีค่ะ มากินราดหน้าก๋วยเตี๋ยวราดหน้าด้วยกันนะคะ เส้นหมี่ราดหน้า สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะทุกคน มากินราดหน้ากันนะคะ ราดหน้าร้านนี้อร่อย ไม่ได้กินราดหน้านานแล้วนะ อร่อยมาก ราดหน้าเส้นหมี่ ไม่ได้กินนานแล้ว ใส่น้ำตาล น้ำส้มหน่อยหนึ่ง ราดหน้าเส้นร้านนี้ขึ้นชื่อนะ อร่อย ท้ายตลาด นี่ก็เป็นพริกป่นเนาะ ใส่ไปหน่อยนึง เดี๋ยวเผ็ด อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเผ็ด เรามาชิมกันก่อน เพราะว่าเขาทำรสชาติพอดีแล้วนะ น้ำซุป ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวมันลวกลิ้นเนาะ ราดหน้าทะเลรวม แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ให้มันเย็นก่อน กินยากนะเส้นหมี่ ที่จริงเส้นใหญ่ก็อร่อยนะ บรรยากาศฝนตกพรำๆ กินอ่ะราดหน้าเส้นหมี่ บรรยากาศฝนตกพรำๆนะคะ กินราดหน้าเส้นหมี่ เป่าก่อน มันฮ้อน
ไอ้ตัวจะยัง
เป่าก่อนค่ะทุกคนมันฮ้อนเด้อ
ยังไม่ได้ว่าอะไร
ราดหน้าเส้นหมี่ท้ายตลาดมหาชัยอร่อยมาก อืม พอดีเลย รสชาติพอดี เข้มข้นมาก ยายไก่ชอบกินนะพวกเส้นหมี่ พวกเส้นเล็ก ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ผัดเส้นใหญ่ ผัดเส้นหมี่ ผัดซีอิ๊วเนาะ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวโคราชก็อร่อย อืมกินเร็วบ่ได้เด้อมันฮ้อน กินเร็วไม่ได้นะคะ มันร้อน เส้นหมี่ผัด มากินเส้นเส้นหมี่ราดหน้านะด้วยกันนะจ๊ะ อร่อย แซ่บหลาย
ตกใจ
มาดูยายไก่จะกินชามนี้กี่นาที เพราะว่ามันร้อน เขาทำอร่อย เข้มข้นมากเลย แซ่บหลายเด้อเส้นหมี่นี่ มักกินเด้อเส้นหมี่นี่ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มากินมากินราดหน้าน้ำกัน เป่าก่อนค่ะมันฮ้อน พูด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  อืมแซ่บหลาย บ่ได้กินโดนแล้วเด้อเส้นหมี่ราดหน้า ราดหน้าเส้นหมี่ อร่อย ปลาหมึก แซ่บ ตอนเช้ากินร้อนๆเข้ากับบรรยากาศ แซ่บหลาย
ตอนนั้นก็เรียกว่าหมดพอดี
สี่นาทีแล้วราดหน้าชามเนี้ย กินไวไม่ได้มันร้อน มันแสบน้ำกันค่ะ จังแมนมันแสบ นิ่มดี ยิ่งเส้นใหญ่ยิ่งอร่อย ราดหน้าเส้นใหญ่ เส้นหมี่ก็อร่อย คนทำทำอร่อย ถ้าจะกินราดหน้าต้องมากินที่นี่นะ
อ่าขอแก๊สถังเล็กร้านเฮียอ๋อค่ะ
อร่อย เข้มข้น
ค่ะ
แซ่บหลาย กินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย กุ้ง มีตับด้วยใส่ตับ อันนี้ตับ แซ่บน้ำกันเด้อ แซ่บแซ่บ ราดหน้าสี่สิบบาทเองไม่แพง
จากจากร้านเฮียอ๋อนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าจ่ายแบงค์ห้าร้อยขอตังค์ทอนด้วย ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาจะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ ทำอร่อย
ใช่
เจ๊ไก่ชอบกินมากเลยคือราดหน้า
ของใครคะ ใส่ทุกอย่างนะ ได้หมดนะ
มาดูกันว่าชามนี้จะหมดกี่นาที
ไม่ไม่สั่งก็ไม่ได้ เพราะว่าวันอาทิตย์ยาเขาไม่ส่งไม่ยอมก็ใส่มั่งไม่ใส่มั่งก็สั่งเลย ใครคะ
แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บหลาย อืม
นะคะ
ราดหน้าซ้ำนี่แปดนาทีกว่าค่ะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว อืม ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
มาน้องขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ รบกวนนิดนึง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ
ถูกไหม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย